สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับผมอาร์ตนะครับ จากช่อง ArtBake คลิปนี้นะครับจะชวนทุกคนมาทำขนมปังฝรั่งเศสนะ แต่ว่าวันนี้เราจะเพิ่มลูกเล่นด้วยการเพิ่ม ผงมันม่วงนะครับ เพราะว่าจากครั้งก่อนที่เราทำขนมปังมันม่วงนะครับ ผมก็ยังมีผงมันม่วงเหลืออยู่ นะครับ โอเค ไปดูส่วนผสมกันเลยครับ มีแป้งขนมปังนะครับ ห้าร้อย กรัม นะ อันนี้ก็พระเอกของเรานะครับ ผงมันม่วง จากนั้นนะครับก็จะตามด้วย ยีสต์นะครับ ยีสต์ชนิดจืดนะ เพราะว่าสูตรนี้ ปริมาณของน้ำตาลค่อนข้างน้อย โอเค อันนี้นะครับก็จะเป็นน้ำเย็น นะ แล้วก็ น้ำตาลดอกมะพร้าว ถ้าไม่มีก็ใช้น้ำผึ้งหรือว่าเมเปิลไซรัปก็ได้ สูตรที่ทำนะครับเป็น หนึ่งสูตรนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวสูตรที่ลงไว้ให้เนี่ยจะเป็นครึ่งสูตรนะครับ ผมก็จะผสมของเหลวเข้าด้วยกัน นะครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็นเกลือ เกลือจะไว้ใส่ตอนสุดท้ายเลยนะครับ โอเค ไปดูต่อที่เครื่องครับ ผมก็ใส่ของแห้งทุกอย่างลงไปนะครับ ก็เปิดเครื่องด้วยความเร็วต่ำ เครื่องนวดนะครับ ผมใช้ของยี่ห้อแชมป์นะครับ เป็นเครื่องขนาด สิบ ลิตร โอเค พอส่วนผสมนะครับกระจายตัวก็ใส่ของเหลวลงไป แล้วก็นวดต่อไปนะครับ จนส่วนผสมจับตัวกันไม่เหลือเม็ดแป้ง ผมก็จะปรับ speed นะครับ เป็น speed ระดับกลาง นะครับ ถ้าเครื่องใครปรับ speed ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็นวดต่อไปเรื่อยๆ เมื่อส่วนผสมนะครับ เริ่มจับตัวกันเนาะ โครงสร้างเริ่มรัดตัวกันแล้วนะครับ เราจะลองเช็คนะครับ เช็คฟิล์มดู นะ หรือว่าเช็คความยืดหยุ่นของแป้ง ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโครงสร้างเริ่มจะจับตัวกันแล้ว ผมก็จะนวดต่อนะครับ แล้วก็ทยอยใส่เกลือลงไป ใส่เกลือลงไปนะครับ ก็จะนวดต่อนะครับ จนได้ฟิล์ม ได้ฟิล์มในที่นี้นะครับ จะไม่ใช่หมายความว่าฟิล์มแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบบาง เหมือนที่เราทำขนมปังหวานปกตินะครับ แต่จะได้ฟิล์มประมาณเรียกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลองเช็คฟิล์มดูนะครับ ก็ยืดหยุ่นได้นะครับ แต่ว่าก็จะยังขาดง่ายอยู่ นะครับ ระดับเนี้ยอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ถ้าเรานวดต่อไปอีกนิดนึงก็ได้นะครับ แต่ของผมผมโอเคละ ทีนี้ก็ เอาขึ้นมานะครับที่โต๊ะนะ แล้วก็จะรวบแป้งโดนะครับ ให้เป็นให้มีผิวตึง นะ แล้วก็พักไว้ ผมจะพักไว้ สามสิบ นาทีนะครับ ในอุณหภูมิห้องเนาะ พักไว้ สามสิบ นาที แล้วหลังจากนั้นเราจะมาทำการพับแล้วก็ยืดโดกัน โอเคครับ ครบเวลานะครับ ผมจะมาพับแล้วก็ยืดโด วิธีการนะครับ ก็เอามือชุบน้ำ ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะรวบแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ แล้วก็พับลงไป รวบดึงขึ้นมาแล้วก็พับลงไป ผมนะครับจะทำวิธียืดแล้วพับสองรอบนะครับ อันนี้คือรอบที่หนึ่ง นะ พอทำรอบที่หนึ่งเสร็จก็จะพัก สามสิบ นาที แล้วก็มาทำรอบที่สอง แล้วก็พักไปอีก สามสิบ นาทีนะครับ ทำทั้งหมดสองรอบเนาะ อ่า หนึ่งรอบกับสองรอบต่างกันไหม ต่างกันนะครับ เรื่องของกลิ่นแล้วก็ฟองอากาศด้านในนะครับ อ่า ทำสองรอบจะโอเคกว่า อ่า นะครับ ถ้าทำนะครับรอบที่สองก็พักอีก สามสิบ นาที แล้วค่อยมาตัดแบ่งขึ้นรูปครับ โอเค ครบเวลานะครับ ผมก็จะเทแป้งโดลงบนโต๊ะ แล้วก็จะตัดแบ่ง นะครับ ครับ ค่อยๆแซะเขาออกมานะครับ ค่อนข้างเหนียวนิดนึง เทลงบนโต๊ะนะครับ แล้วก็จะตัดแบ่งนะครับ ตัดแบ่งเป็นก้อนนะครับ ก้อนละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กรัม นะ หรือใครอยากจะตัดใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ พอตัดแบ่งเสร็จนะครับ ผมก็จะ พรีเชฟ เป็นก้อนกลมนะครับ รวบ นะครับ เก็บปลายเขานิดนึง วางพักไว้ ครับ ก็ คลึงนะครับ ให้เป็นก้อนกลม พักไว้นะครับ อพอได้แบบนี้นะครับก็จะคลุมพลาสติกเนาะแล้วก็พักไว้อีก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีครับแล้วค่อยนำตัวแป้งโดมาขึ้นรูปขั้นตอนสุดท้ายกัน โอเคครับ ครบเวลานะครับก็นำแป้งโดมาขึ้นรูปกัน นะครับตบไล่อากาศ นะครับพลิกกลับด้าน นะครับรวบเข้ามา รวบเข้ามานะครับเก็บปลายให้สนิท จากนั้นผมก็จะคลึงเขาออกนะครับให้ทรงยาวขึ้นเล็กน้อย ค่อยๆคลึงนะครับถ้าติดก็โรยแป้งนิดหน่อย โอเคได้แบบนี้นะครับก็จะเรียงพักไว้บนผ้านะครับผ้าพูฟของเรา ครับ จับปลายขึ้นมานิดนึง นะครับ เรียงพักไว้นะครับอีก สามสิบถึงสี่สิบ นาที นะ ก็พอได้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มวอร์มเตาอบเลยนะครับไฟที่ใช้วอร์มก็ สองร้อยสามสิบถึงสองร้อยสี่สิบ องศา นะครับ ใช้ไฟค่อนข้างแรงนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาต้องการการสปริงตัวเนาะ โอเค ครบแล้วนะครับผมก็จะ นำขนมปังนะครับของเรานะแป้งโดของเรา วางเรียงบนกระดาษรองอบเลย นะครับค่อยๆพลิกนะครับโรยแป้งกันติดนิดนึงนะครับค่อยๆพลิก ค่อยๆพลิก โอเคสไลด์ไม้เข้าไป นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราอบนะครับเราจะใช้วิธีการสไลด์ขนมปังลงไป พอเรียงพักไว้จนหมดนะครับก็จะกรีดหน้าก่อนเข้าอบ นะกรีดหน้าตกแต่งเขานิดนึง ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปสไลด์ขนมปังเข้าเตาอบกันครับ โอเคความร้อนก็ได้แล้วนะครับ ก็สไลด์นะครับเอาแต่เฉพาะกระดาษรองอบนะครับ สไลด์ลงไปเลย โอเคพอสไลด์เสร็จนะครับผมจะสเปรย์น้ำเขานะครับประมาณ แปดถึงสิบ ครั้งเนาะ ฉีดให้ทั่วนะครับเพื่อเพิ่มไอน้ำในในเตานะครับเราก็รีบปิดฝา อบเป็นเวลา สิบถึงสิบสอง นาทีนะครับ จะเสร็จแล้วเรามาดูกัน โอเคนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ กลิ้งกันแบบกระจายเลย อพอเสร็จแล้วก็เรียงพักไว้นะครับ บนตะแกรงให้เย็นก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาสไลด์ชิมรสชาติกันครับ โอเคครับ ลองสไลด์ดูนะครับ เรามาดูโพรงด้านในกัน อืมโพรงประมาณนี้นะครับ สีก็โอเคครับ ถ้าอยากได้สีเข้มกว่านี้ก็อาจจะเพิ่มผงมันม่วงเข้าไปอีกก็ได้ โอเค ก็จากที่ชิมรสชาตินะครับของตัวขนมปังตัวนี้นะครับ ก็สีสวยเลยนะครับ มีกลิ่นของอ่ามันม่วงนะครับอ่อนๆนะรสชาติก็ไม่ได้หวานนะครับ ก็จะออกเค็มนิดๆนะครับ ไม่มีนมเนยไข่นะตัวเปลือกก็จะเหนียวนิดนึงนะครับ ส่วนข้างในก็จะนุ่มแล้วก็หนึบ อร่อยครับ ลองทำดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ